ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภูมิปัญญาของจักรวาล ตกลง ซูผิงพยักหน้าแม้จะมั่นใจแต่เขาจะไม่ประมาทบุตรแห่งเต๋า ท้ายที่สุดพวกเขาเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆในสถาบันวิถีสวรรค์และทั้งสามคนเป็นเทพอมตะระดับสูงที่แท้จริง จากนั้นชายหนุ่มก็ส่งข้อมูลเกี่ยวกับเฉินซีไปที่ศีรษะของซูผิงโดยตรง เวลาที่นี่เดินด้วยความเร็วที่แตกต่างจากข้างนอก เจ้าสามารถบ่มเพาะที่นี่เป็นเวลาร้อยวันโดยไม่ถูกรบกวนหากเจ้ารู้สึกว่าจำเป็นต้องทำข้าจะให้เจ้าเข้าสู่จักรวาลของข้าที่ซึ่งเจ้าสามารถฝึกฝนได้มากที่สุดสามร้อยวันชายหนุ่มกล่าวกับซูผิง ขอบคุณผู้อาวุโสซูผิงกล่าวอย่างรวดเร็วไม่ทราบว่าศิษย์จะเรียกหาผู้อาวุโสว่าอย่างไร เรียกข้าว่าฉานกงคังคกชายหนุ่มตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ผู้อาวุโสฉานกงซูผิงพยักหน้าและจำชื่อของเขาไว้ ผู้อาวุโสฉานกงจากไปและซูผิงมุ่งความสนใจไปที่การอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเฉินซีฝ่ายตรงข้ามเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งบุตรแห่งเต๋าทุกประการ เขาเป็นทายาทของหนึ่งในเจ็ดตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนที่มารดาของเขาตั้งครรภ์ก็มีสัญญาณพิเศษปรากฏขึ้นแล้ว มีอัจฉริยะมากมายจริงๆหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากระบบด้วยความสามารถของฉันมันไม่คู่ควรที่จะนำขึ้นมาวิจารณ์ร่วมกับพวกเขาซูผิงกล่าวอัจฉริยะเหล่านั้นมีศักยภาพสูง จักรวาลของเฉินซีดำเนินไปตามเต๋าแห่งแสงซึ่งรุนแรงและเร็วกว่าจักรวาลอมตะของฉิงมู่นั่นเป็นสาเหตุที่พลังแห่งความมืดของฉิงมู่ไม่มีประโยชน์เมื่อถูกใช้ออกเขาไม่สามารถแม้แต่จะสร้างความเสียหายให้กับเฉินซีได้ซูผิงตระหนักดีว่าคู่ต่อสู้ของเขามีเลี่ยงใดความเร็วเป็นคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้แม้กระทั่งสำหรับเทพอมตะ ซูผิงมีวิจารณญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสามารถในการต่อสู้ของเทพอมตะหลังจากดูวิดีโอการต่อสู้ของเฉินซีในการต่อสู้ครั้งนี้เขาคงจำเป็นต้องแสดงพลังที่แท้จริงเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน ฉานกงก็กลับมาพร้อมกับผลไม้โลหิตสองใบในมือของเขานี่คือผลปฐมแห่งความโกลาหลที่สามารถปรับปรุงจักรวาลของเจ้าความสามารถของมันมีขีดจำกัดแค่สองผลก็เพียงพอที่จะปรับปรุงจักรวาลของเจ้าแล้วต่อให้ได้รับมากกว่านี้มันก็จะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ขอบคุณผู้อาวุโสฉานกงซูผิงกล่าวอย่างรวดเร็ว สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติสวรรค์ที่หายากอย่างแน่นอน ฉานกงยิ้มและกล่าวว่าสถาบันจะมอบให้เจ้าเมื่อเจ้าเป็นบุตรแห่งเต๋าข้าแค่มอบให้เจ้าล่วงหน้าเท่านั้นมันจะทำให้เจ้ามีโอกาสได้รับชัยชนะเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณผู้อาวุโสฉานกงซูผิงกล่าวเขาไม่เก่งในการแสดงความขอบคุณแต่เขาจะจดจำบุญคุณครั้งนี้ไว้ในใจ เจ้าต้องการอะไรอีกบอกข้ามาได้เลย ผมต้องการฝึกฝนซูผิงกล่าว ฉานกงเข้าใจในทันทีว่าซูผิงหมายถึงอะไรเขาพยักหน้าข้าจะให้เจ้าเข้าสู่จักรวาลของข้าที่ซึ่งเจ้าสามารถบ่มเพาะเป็นเวลาสามร้อยวันแม้ว่าเวลาจะวิ่งด้วยความเร็วที่ต่างกันแต่ก็จะไม่ส่งผลต่อการฝึกฝนของเจ้า ซูผิงพยักหน้า ฉานกงจึงเปิดจักรวาลของเขาสร้างรัศมีพลังที่ให้ความรู้สึกคล้ายกับจักรวาลแห่งมหาสมุทรเมฆ จักรวาลของข้าเรียกว่าเรือนห้าธาตุฉานกงกล่าวจักรวาลของเขาไร้ขอบเขตมันเป็นเหมือนเนบิวลาที่เชื่อมต่อถึงกันห้าแห่งพื้นที่ที่เหลือมืดสนิทและมีพลังงานเพียงเล็กน้อย ซูผิงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกพิเศษเช่นเดียวกับตอนที่อยู่ในจักรวาลมหาสมุทรเมฆก่อนหน้านี้เนบิวลากว้างใหญ่ทั้งห้ามีลักษณะคล้ายกับดวงตาห้าดวง ผู้อาวุโสฉานกงไม่ทราบว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นจักรพรรดิเทพได้ยังไงครับซูผิงถามหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฉานกงตกตะลึงเล็กน้อยแต่ไม่ได้แปลกใจกับคำถามของซูผิงเขาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าถ้าเจ้าต้องการหลุดพ้นจากสภาวะเทพอมตะเพื่อขึ้นสู่สภาวะที่สูงกว่าเจ้าต้องทำให้จักรวาลขนาดเล็กของเจ้าสมบูรณ์แบบแม้ว่าจักรวาลของเจ้าจะดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าจักรวาลใดๆแต่ก็มีพลังบางอย่างที่จักรวาลของเจ้ายังไม่มีกล่าวง่ายๆก็คือจักรวาลของเจ้าไม่มีภูมิปัญญาอย่างไรเล่า ภูมิปัญญา ทุกสิ่งมีภูมิปัญญาจักรวาลก็เช่นกันเจ้าต้องไม่เพียงแค่ถือว่าจักรวาลเป็นพลังของเจ้าเจ้าควรมองว่ามันเป็นชีวิตที่เจ้าสร้างขึ้น ฉานกงกล่าวต่อแม้แต่ดอกไม้และใบหญ้าก็มีภูมิปัญญาจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเกิดย่อมมีภูมิปัญญาเช่นกันจักรวาลมีภูมิปัญญาและทุกเต๋าล้วนมีหัวใจเฉพาะในกรณีที่เจ้ามีสิ่งเหล่านี้เจ้าจึงจะเข้าใจต้นกำเนิดของเต๋าที่แท้จริง จักรวาลมีภูมิปัญญาและทุกเต๋าล้วนมีหัวใจซูผิงพึมพำหัวใจของเขาสั่นระรัวเขาจำระดับต่อไปของแผนภูมิดวงดาวโกลาหลได้ สภาวะหัวใจเต๋า หัวใจเต๋าหมายถึงมอบหัวใจให้เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ใช่หรือไม่ ในที่สุดซูผิงก็เข้าใจความรู้สึกพิเศษของจักรวาลมหาสมุทรเมฆและจักรวาลของผู้อาวุโสฉานกงนั่นก็เพราะว่าจักรวาลเหล่านี้มีวิญญาณเป็นของตัวเอง นี่คือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ซูผิงมองไปที่เนบิวลาทั้งห้าและเรียนรู้วิธีเข้าถึงสภาวะจักรพรรดิเทพแม้ว่าเขาจะรู้วิธีเข้าถึงเส้นทางนั้นแล้วแต่ปัญหาก็ยังคงมีอยู่เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะสร้างภูมิปัญญาให้กับจักรวาลของตัวเองได้อย่างไร ซูผิงพิจารณาครู่หนึ่งและตัดสินใจถามฉานกง ทุกคนมีวิธีการบ่มเพาะที่แตกต่างกันข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้แต่ทว่าข้าสามารถบอกเจ้าได้ว่าข้ากลายเป็นจักรพรรดิเทพได้อย่างไรฉานกงกล่าวในตอนนั้นข้าติดอยู่ที่จุดสูงสุดของสภาวะเทพอมตะข้าติดตามการต่อสู้ของเทพอมตะและมองดูจักรวาลของพวกเขาปะทะกัน ตอนนั้นเองที่ข้าสัมผัสได้ถึงภูมิปัญญาของจักรวาลในขณะนั้นความรู้สึกนั้นยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เจ้าจะรู้สึกถึงมันได้เมื่อมันตื่นขึ้นข้าสามารถสร้างฉากนั้นให้เจ้าเห็นได้ในภายหลังเจ้าจะได้รับอะไรบางอย่างมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าเอง การปะทะกันของจักรวาล ซูผิงนึกภาพการปะทะกันของจักรวาลของเขากับเทพอมตะคนอื่นๆผลกระทบและการรวมตัวของพลังและกฎส่วนประกอบของจักรวาลแตกสลายและถูกทำลายในการชน ในขณะนั้นซูผิงดูเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจที่คลุมเครือ ฮะ ฉานกงจ้องมองซูผิงด้วยความงุนงงเขาสังเกตว่าซูผิงกำลังจมอยู่ในห้วงความคิดของตัวเองเป็นไปได้หรือไม่ที่ซูผิงจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างจากความรู้แจ้งที่เขาถ่ายทอดไปความคิดนั้นทำให้จิตใจของจักรพรรดิเทพผู้ยิ่งใหญ่สับสนหากเป็นกรณีนี้พรสวรรค์ของซูผิงคงน่าแตกตื่นอย่างแท้จริง เขาไม่ได้ขัดจังหวะซูผิงและเพียงแค่รอในความเงียบไม่นานหลังจากนั้นซูผิงก็ออกจากสมาธิและส่ายศีรษะอย่างเสียใจมันไม่ได้ผล ฉานกงรู้สึกโล่งใจถ้าซูผิงรู้วิธีที่จะเป็นจักรพรรดิเทพด้วยคำกล่าวเพียงไม่กี่คำไม่เพียงแต่เขาจะเป็นสัตว์ประหลาดเท่านั้นเขายังจะเป็นการดำรงอยู่ที่ไม่สามารถเข้าใจได้อีกด้วย เขากล่าวว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเจ้าต้องอยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุดในระหว่างการฝึกฝนหากเจ้ารีบร้อนเกินไปเจ้าก็จะไม่ค้นพบความสมบูรณ์แบบแม้ว่าเจ้าจะก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิเทพได้จริงๆก็ตามจักรวาลมีความแตกต่างกันและภูมิปัญญาของพวกมันก็เช่นกันข้าหวังว่าเจ้าจะพบภูมิปัญญาที่เหมาะสมและทรงพลังเพียงพอสำหรับตัวเอง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผู้อาวุโสฉานกง นำผลปฐมแห่งความโกลาหลทั้งสองนี้ไปเรียกหาข้าถ้าเจ้าต้องการอะไรอีก ฉานกงกล่าว ซูผิงขอบคุณเขาอีกครั้งและกินผลไม้ทั้งสองลงไปทันที ในไม่ช้าเขาก็ตรวจพบว่าผลไม้ทั้งสองละลายและกลายเป็นพลังบางอย่างซึ่งแทรกซึมเข้าไปในจักรวาลแห่งความโกลาหลของเขาและหล่อเลี้ยงส่วนประกอบของมันทำให้มันมวลพลังงานของมันมีความหนาแน่นมากขึ้น แต่น่าเสียดายที่ผลไม้ทั้งสองผลยังไม่เพียงพอ ซูผิงสังเกตว่าส่วนหนึ่งของจักรวาลภายในของเขาไม่ได้รับการบำรุงจากผลไม้และพลังของผลไม้ก็หมดไปก่อนแล้ว ฉันควรจะขออะไรมากกว่านี้หลังจากที่ได้เป็นบุตรแห่งเต๋าแล้วซูผิงคิด เขาวางความคิดไว้ครู่หนึ่งเขาเพิ่งรวบรวมจักรวาลแห่งความโกลาหลและมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีการที่ถูกต้องหากได้รับสมบัติสวรรค์เฉกเช่นผลปฐมแห่งความโกลาหลมันอาจเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้ปรับปรุงจักรวาลของตัวเองให้มีความสมบูรณ์แบบ ตอนนี้เขามีโอกาสศึกษา สิบสอง อัครเต๋าจาก หนึ่งร้อยแปด ตัวที่อยู่ในร่างกายพวกมันได้รับการแยกวิเคราะห์ตามธรรมชาติ หลังจากที่เขารวบรวมจักรวาลแห่งความโกลาหลเขาสามารถรู้แจ้งอัครเต๋าได้เร็วขึ้นเมื่อเขาทำการศึกษามันภายในจักรวาลอัครเต๋าที่ลึกลับก่อนหน้านี้กลายเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจด้วยการใช้จักรวาลแห่งความโกลาหลเป็นกรอบอ้างอิง ฉันจะสามารถควบคุมพลังที่แท้จริงของสายเลือดปฐมแห่งความโกลาหลได้เมื่อแยกวิเคราะห์อัครเต๋าตามธรรมชาติในร่างกายได้ทั้งหมดตามคำกล่าวของผู้อาวุโสใหญ่อีกาทองคำร่างกายของฉันจะแข็งแกร่งเทียบเท่าร่างกายของเทพโบราณ ดวงตาของซูผิงเป็นประกายเขาต้องแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุดเพื่อเลื่อนขั้นร้านของเขาเขาไม่ต้องการเสียเวลากับการแข่งขันของผู้สมัครไม่ใช่ว่าเขาเย่อหยิ่งแต่เพราะเขาต้องการชุบชีวิตโครงกระดูกน้อยโดยเร็วที่สุดต่างหาก ขณะพักอยู่ในเรือนห้าธาตุ ซูผิงค่อยๆเพ่งความสนใจไปที่ร่างกายของเขาและอัครเต๋าที่ผนึกไว้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาเริ่มแยกวิเคราะห์พวกมันทีละตัว สามร้อยวันผ่านไปในพริบตา เด็กคนนี้มีสายเลือดแห่งความโกลาหลมากมายในร่างกายของเขาซึ่งดูเหมือนว่าจะมีอัครเต๋าโดยกำเนิดอีกหลายตัวด้วยฉานกงสังเกตเห็นลักษณะพิเศษของซูผิงและตกใจเป็นอย่างมากนี่เป็นหนึ่งในผู้ที่มีสายเลือดที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยมันน่ากลัวยิ่งกว่าจักรพรรดิเทพบางคนด้วยซ้ำมีเพียงอสูรโกลาหลโบราณเท่านั้นที่มีอัครเต๋าอยู่ในร่างของพวกเขาแม้แต่จักรพรรดิเทพก็ทำไม่ได้พวกเขาสามารถเปิดใช้งานสายเลือดของเทพโบราณในร่างกายของตัวเองได้แต่อัครเต๋าเหล่านั้นเทียบไม่ได้กับอัครเต๋าดั้งเดิมที่มาจากสายเลือดแห่งความโกลาหล ซูผิงทิ้งความประทับใจลึกๆให้กับฉานกงซึ่งไม่ได้ตั้งใจตรวจสอบความลับของซูผิงอย่างจริงจังแต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามนุษย์ผู้นี้เป็นคนพิเศษอย่างแท้จริงทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าแม้ว่าซูผิงจะไม่ได้เป็นบุตรแห่งเต๋าแต่ความสำเร็จของเขาในอนาคตจะไม่น้อยไปกว่าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนเทพอาเคียนอย่างแน่นอน ขณะไตร่ตรองด้วยสภาพจิตใจที่ตื่นตระหนกฉานกงได้บังเอิญปลุกซูผิงให้ตื่นขึ้นในที่สุดซูผิงก็ตระหนักได้ว่าเวลาสามร้อยวันได้ผ่านพ้นไปแล้วในช่วงเวลาของการฝึกฝนนั้นเขาสามารถถอดรหัสอัครเต๋าหนึ่งตัวได้สำเร็จ หากให้เวลาอีกสองร้อยวันเขามั่นใจว่าจะรู้แจ้งในอัครเต๋าอีกตัวได้อย่างแน่นอน โดยรวมแล้วเขาจะรู้แจ้งในอัครเต๋าได้สองตัวภายในเวลาห้าร้อยวันเท่านั้น แม้ว่าอัครเต๋าจะไม่ซับซ้อนเท่ากันและความเร็วในการถอดรหัสก็จะเพิ่มขึ้นและลดลงตามความยากของอักขระแต่ฉันควรจะสามารถถอดรหัสพวกมันได้ทั้งหมดภายในสองร้อยปีและเมื่อถึงเวลานั้นพลังที่แท้จริงของสายเลือดปฐมแห่งความโกลาหลในตัวของฉันก็จะถูกปลุกขึ้นมา ดวงตาของซูผิงเป็นประกาย สำหรับเทพอมตะคนอื่นเวลาสองร้อยปีไม่ต่างจากพริบตาเดียว แต่ทว่ามันเป็นเวลานานสำหรับซูผิงท้ายที่สุดแม้จะรวมเวลาที่เขาใช้ในสถานที่บ่มเพาะทั้งหมดเวลาที่เขาฝึกฝนมาชั่วชีวิตก็มีเพียงหนึ่งร้อยปีเท่านั้น นี่เท่ากับการฝึกฝนมากเป็นสองเท่าจากที่เขาเคยทำมา เจ้าพร้อมหรือไม่ฉานกงถาม ศิษย์พร้อมแล้วซูผิงพยักหน้า ก่อนหน้านี้ฉานกงได้ถ่ายทอดความรู้ที่รวบรวมไว้เกี่ยวกับพลังแห่งความมืดถึงกระนั้นมันก็มีจำกัดอย่างยิ่งพลังที่สูญหายจากยุคแห่งความโกลาหลนั้นหายากแม้แต่ในดินแดนเทพอาเคียนพวกมันก็มีอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามเท่านั้น พลังนี้มีที่มาเดียวกันกับบททดสอบสวรรค์ ดวงตาของซูผิงเป็นประกายเขาคาดเดาได้ไม่ชัดเจน แต่เพื่อยืนยันสิ่งดังกล่าวเขาจะต้องไปที่โลกอีกาทองคำเพื่อค้นหาความลับนั้น หลังจากฟื้นสติกลับมาเขากอดตามฉานกงออกจากวังปลาคางคกและกลับมายังวิหารหลักของผู้อาวุโสในไม่ช้า ผู้อาวุโสทั้งหมดมาถึงแล้วนอกจากพวกเขายังมีผู้สมัครคนอื่นๆรวมทั้งฉิงมู่ที่กำลังรอให้พวกเขาปรากฏตัวยังมีผู้สมัครใหม่อีกสองคนที่ซูผิงไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่ว่าผู้สมัครทุกคนจะเข้าร่วมการประลองในครั้งก่อนบางคนกำลังฝึกฝนอย่างสันโดษพวกเขาได้รับแจ้งแต่ไม่ออกมาซึ่งโดยพื้นฐานแล้วถือว่าพวกเขาละทิ้งการท้าทายในครั้งก่อนหน้าไปฉานกงอธิบายให้ซูผิงฟังผ่านกระแสจิต เมื่อเข้าใจเรื่องนี้แล้วซูผิงก็พยักหน้า นอกจากผู้สมัครทั้งสิบคนแล้วยังมีชายอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องโถงร่างกายของเขาเปล่งประกายสดใสและดูสง่างามเป็นพิเศษ เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเฉินซี เฉินซีสัมผัสได้ถึงการสายตาของซูผิงและมองกลับไปด้วยสีหน้าเรียบเฉย ซูผิงไม่ได้แปลกใจฉานกงคงได้แจ้งเฉินซีเรื่องการท้าประลองของเขาแล้ว เฉินซีเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาบุตรแห่งเต๋าทั้งสาม ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่เขาจะถูกคนอื่นท้าทาย เมื่อเขาเห็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าซูผิงก็ตรวจพบเสน่ห์ของอัจฉริยะระดับสูงอีกครั้งเฉินซีเป็นเหมือนดาวที่ส่องแสงเมื่อเปรียบเทียบกับฉิงมู่และคนอื่นๆ ไม่ธรรมดาจริงๆซูผิงตระหนักได้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัจฉริยะเหล่านี้หลังจากเห็นบุตรแห่งเต๋าอีกสองคนแต่จุดประสงค์หลักของเขาสำหรับการเดินทางครั้งนี้คือการได้รับสถานะบุตรแห่งเต๋า ดังนั้นเขาจึงต้องจบการประลองอย่างรวดเร็วที่สุด เขาอยู่ที่นี่ ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ซูผิงการแสดงออกของเขาเมื่อสามวันก่อนทำให้ทุกคนประหลาดใจหลายคนให้ความสนใจกับผู้ท้าชิงที่สร้างสถิติอันยิ่งใหญ่ก่อนหน้านี้ ในฝูงชนฉิงมู่ฐานเซียงหวินและคนอื่นๆกำลังเฝ้าดูด้วยความตื่นเต้นพวกเขารู้สึกว่าซูผิงดูแข็งแกร่งกว่าเมื่อสามวันก่อนอย่างชัดเจน เขาแข็งแกร่งขึ้นในเวลาเพียงสามวันดวงตาของฐานเซียงอวินเป็นประกายความเร็วในการฝึกฝนของซูผิงนั้นน่าตกใจอย่างแท้จริง ในเมื่อพวกเจ้าทุกคนอยู่ที่นี่แล้วเข้าไปข้างในกันเถิดเด็กหัวโตทำสีหน้าบึ้งตึงแล้วโบกมือ จักรวาลมหาสมุทรเมฆถูกเปิดออกและเขาเป็นคนแรกที่เข้าไป ผู้สมัครคนอื่นๆเหลือบมองที่ซูผิงและตามเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว เฉินซีถอนสายตากลับมาและลอยเข้าไปในสนามรบเหมือนเทพจากสวรรค์ ซูผิงและฉานกงก็ตามเข้าไปติดๆเมื่อสัมผัสได้ถึงความพิเศษของจักรวาลมหาสมุทรเมฆอีกครั้งความรู้สึกที่คลุมเครือในร่างกายของซูผิงก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างรุนแรง จักรวาลมีภูมิปัญญาและทุกเต๋ามีหัวใจดวงตาของซูผิงเป็นประกาย แม้ว่าหัวใจเต๋าจะไม่แข็งแกร่งเท่ากันแต่เทพอมตะจำนวนมากไม่มีแม้แต่หัวไต่ไต่พวกเขาเป็นเหมือนรากที่ไม่มั่นคงซูผิงก็ยังไม่พบหัวใจเต๋าของตัวเอง พวกเขามาแล้ว ภายในจักรวาลมหาสมุทรเมฆหอประชุมถัดจากสนามรบนั้นเต็มไปด้วยผู้คน อาจารย์และศิษย์แทบทั้งหมดของสถาบันอยู่ที่นี่สถานที่นั้นมีความแออัดมากกว่าเมื่อสามวันก่อนอย่างชัดเจน ผู้คนจำนวนมากไม่มีความสนใจในการต่อสู้ของผู้สมัครจึงไม่ได้ชมการประลองก่อนหน้านี้ ดังนั้นเมื่อมองเห็นซูผิงปรากฏตัวในสนามรบพวกเขาจึงถามสหายของตัวเองด้วยความสงสัย เขาคือผู้ท้าชิงที่เป็นมนุษย์ใช่หรือไม่ เขาดูไม่เหมือนเทพอมตะ บุตรแห่งเต๋าเฉินซียังคงหล่อเหลาเหมือนเดิม ศิษย์หญิงหลายคนมีแววตาที่เปล่งประกายสดใส ผู้สมัครหลายคนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าของสนามรบเพื่อศึกษาความแข็งแกร่งของบุคคลที่อาจเป็นคู่แข่งของพวกเขาในอนาคต เฉินซียืนอยู่ในสนามรบอย่างเงียบสงบแม้ว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของความสนใจแต่เขาก็ยังมีสีหน้าเรียบเฉยราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขาเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง